มาครับบัดนี้ สวัสดีครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งนี่ครับ คนอุบลครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ นี่ครับถือโอกาสดีๆมื้อนี้ลมลมกะ ตอนนี้นะครับลมลางคิดว่าน่าจะแห้งครับ แต่บ่ฮู้ว่าลมบนสิแห้งบ่นะครับเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพามาลองว่าวธนูนะครับบ้านผมเอิ้นว่าธนูหรือว่าวสองห้องครับไปะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามครับ จะเป็นจั่งใดครับ ขึ้นบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวลุ้นซอยบ่าวเจ๋งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ลองบ่ขึ้นครับบ่ขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้วันที่ สิบสามสิขึ้นบ่ครับ นี่ครับสภาพว่าวผมนะครับ <laughs> มื้อนี้เพิ่งติดแล้วใหม่ๆครับอ่าก่อนอื่นผมขอแนะนำว่าวตัวนี้ก่อนนะครับว่าวธนูหรือว่าวสองห้องนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับนี่ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลแบ่งให้พี่น้องทั้งอำเภอวังวังหินครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับไผมักสีหวานแหววครับก็เอาไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะถ้าเฮาบ่ร่วมกันสืบสานก็สาบสูญครับ หางที่ใส่นะครับ ตัวนี้เป็นหางเก่าเนี่ยครับก็จะออกสีมนๆถึกขี้ตมถึกหยังเนี่ยครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เป็นหางเทพยิบซ้ำนะครับ หรือหางผ่าผ่าตีฟ้ายิบซ้ำนะครับ ส่วนเสือกบ่าวเจ๋งคนอุบลสีใส่แลนวาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนตัวนี้ก็เป็นเบอร์สามมิลนะครับ เข้าสนูที่ใส่เฮ็ด เข้าวาวนะครับ เบอร์สิบห้าครับในร่อนแท้ต้องตาเรือใบเท่านั้นครับ นี่ครับวิธีการทักเข้าครับเฮ็ดจั่งใดให้เข้าสนูบ่ขาดครับมือก็มีกาวยางนะครับมุนเบิดครับมือครับ กำลังสิติดหางนะครับ หางก็ใส่ข้างละหกก็พอนะครับ น่าจะจะโอเคอยู่ครับข้างละหก ข้างละหกม้วนกับหางเทียบยิบซับ ง่ายๆปกติถ้าผู้ใดมักแบบยาวๆก็ใส่ข้างละแปดก็ได้ครับข้างละแปด แบบยาวๆคือหางใบตาลนะครับพี่น้อง อันนี้ นะครับ เอามาลุยกันแบบนี้ครับหาง หางที่ใส่ติดเบา ครับที่ใส่ในการติดเบาครับ นี่ครับ บ่าวเจ๋งก็ทำการจากหางครับ จากหางนะครับ ใส่ขางตอนนี้ปกติบ่าวเจ๋งใส่ขางละหาเอ้ยขางละหกครับตอนนี้เหลือขางละหาครับเพราะว่าขาดแต่ปีก่อนขาดเนี่ยครับ คันผู้ใดมักเงาก็ใส่ขางละแปดห้าสิบนะครับก็จะหอดผุนละครับม้าผุนละครับ ก็คือจังหางใบตาลนะครับ งานให้ ขอถ่ายสภาพงานให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนครับ นี่ครับสภาพงานว่าวผมนะครับเด้อครับตามรูปตามเนื้อผ้าเด้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ท่าสแลกอย่างดี นี่ครับหัววาว ขั้นสนูนี่เฮ็ดด้วยไม้ล้านนะครับไม้ล้านขั้นร้อยหกสิบเซนครับ นี่ครับ อกกลางตรงๆห้ามคดเด็ดขาดครับ ไปครับพี่น้องบ้านนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วครับตอนนี้ก็กำลังจะมืดครับ กะว่าสีมาลองวาวเนาะครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ขออนุญาตปลูกเชือกนะครับปลูกเชือกใส่วาวครับ เชือกใส่วาว วิธีการมัดก็งัดมัดจังสีนะครับนี่ครับ มัดธรรมดา ปึ๊บ แล้วก็มัดแบบนี้ครับพอธรรมดาครับ ปึ๊บอยู่แค่นี้ก็พอครับบ่ต้องไปมัดหยังมากมาย ไปพี่น้องมานี่ ลุยครับ ขึ้นมาขึ้นมาลุ้นกันครับ เสือกแล่นเมื่อวานครับเบอร์ สองจุดห้า มิลแล่นว่าวจุฬากะ ยังบ่ได้ม่วนครับพูนสถานที่ที่ผมจะไปปล่อยผุนครับบ้านหลังสี หลังมีสามหลังครับหลังตรงกลางนะครับ สถานที่แล่นนี่นะก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับโดยประมาณ นะถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ ครับก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ในการล่องวาวนะครับในการทดสอบวาวครับเพื่อสิร่วมกันทดสอบครับ มึงครับล่ม นี่ครับพ่อก็ทำการปล่อยหางแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวสิพายางมามึงวาวก่อนครับ ครับ ครับลมก็กำลังแห้งตอนนี้พี่น้อง เบิ่งครับ ลมกำลังมาครับกำลังคำ นี่ครับหลังจากเขาตั้งไว้นะครับสภาพงานวาวกับประมาณนี้ครับไปะลุยครับบาดนี้ ครับ ตอนนี้ลมก็กำลังแห้ง ขึ้นคาดว่าน่าจะขึ้นอยู่ครับหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นครับ ครับอยากใส่หาลมนะครับจักหน่อย อยากใส่หาลมจักหน่อยครับ ลมบนไม่ค่อยดีครับ นะครับ กำลังใส่หาลมนะครับเพราะว่าลมบนบ่ดีเด้อ ลมบนบ่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวว่าเจ๋งสิปล่อยพยุงเสียกขึ้นไปสูงๆนึงครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ เวลาว่าถึงลมแห้งจะเป็นยังไง นี่กำลังปล่อยเชือกนะพี่น้องตอนนี้ นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวปล่อยเสือกง่ายๆก่อนครับว่าว่าถึงลมแห้งจะเป็นยังไงครับนี่ครับ ใช่ให้มึงเบา กำลังปล่อยเสือกด้วยครับ โอเคครับมึงเด้อครับบาดนี้สิดึงเด้อ นี่ครับถือร่มนะครับ ถือร่มนะครับอุ้ย ครับแต่หางบ่ค่อยพอครับเพราะว่าใส่หางหน่อยเกินไป ครับ นี่ครับอยากใส่ครับเพราะว่าหางหางบ่พอครับอีกอย่างหนึ่งล่มล่มล่มยังดันล่มบ่สุดครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ หางบ่หางบ่พอนะครับเพราะว่าใส่หางสั้นครับอยากแซวครับ แต่สภาพโดยรวมก็น่าจะโอเคครับ ขอโทษขออภัยนะครับกล่องบ่ค่อยโฟกัสครับมันมืดแล้วครับอุ้ยลม นี่ครับขึ้นดีครับขึ้นดีครับสภาพโดยรวมขาดแก้หางครับ <laughs> ใส่ขางละหานะครับปกติมันต้องใส่ขางละหกหาแปดครับ ครับ ลองให้มึงครับดันลมดีดีครับขึ้นสูง ครับอู้จุบ ไปเดี๋ยวพี่บ่าวเจ๋งจะเอาไปปลูกนะครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ผู้ใดมักแนวทรายก็ต้องตัวนี้เลยครับทรายกินสนูนะครับ ครับ แต่ก็ขอปรับเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยว ปล่อยทิมไว้ครับจัก สามสี่ทุ่มจังเอาลงครับ ครับ บ่พอหางครับบ่พอหาง นี่แหละครับบ่พอหางก็จะแซวแบบนี้นะครับแซวหรือทราย ครับเสริมแต่หางครับ โอเคครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมไม่ได้ครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมไม่ได้ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปนี้ และคลิปต่อๆไปครับครับสวัสดีครับ